วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ คลิปนี้ทำไมพูดไม่ค่อยชัด คลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปดูคลิปเก่านะครับ ที่มาอยู่มาเป็นเดือนแล้วนะครับ ไปดูกัน ช่องผมอะทำคลิปกับเกมมาเยอะกับคอนเทนต์นะครับ เอ้ย จะมาผมลืมออก คลิปผมอะผมอะทำคลิปเกี่ยวกับเกม GTA กับ RoV กับคุณครูบาวดี้ Minecraft มาเยอะใช่ไหม อันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนั้นคลิปใหม่ แต่คลิปที่เก่าที่สุดก็คือคลิปนี้ เก่ามา 3 คลิปแล้วนะ คลิปแรกก็คือคลิปนี้เลยครับ นี่คลิปเฮลิคอปเตอร์ GTA 3 vs GTA Vice City GTA San GTA IVV เนี่ย อันนี้คือเก่าสุด อันนี้คือเก่านะ มาเป็นเดือนแล้ว นี่ครับ ทุกคนจะสังเกตตรงนี้ได้เลยครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ คือคลิปเริ่มต้นตั้งแต่คลิปที่ผมต้องลบออกไป เพราะแบบว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าผมพูดคำหยาบในคลิป แล้วแบบว่า ก็เลยแบบว่ามีการให้ลบคลิปออกไปไม่งั้นผมจะโดนแบนนะครับ ก็เลยผมก็ต้องทำตามแล้ว คลิปเนี้ย คลิปอันนี้เลย คลิปแรกอันนี้เลยครับ เนี่ยคลิปนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะวงให้ดู นี่ครับ คลิปนี้เลยนี่ เดี๋ยวผมจะวงให้ดู เอ้ย จะวงลืมไป นี่ผมจะวงให้ดูเลยนะ นี่ครับ คลิปนี้เลยนี่ คลิปนี้นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือคลิปนี้มันเก่ามามากเลยนะครับ คือมันเก่าแล้วนะครับ คลิปนี้มันเก่าสุดเลยนะครับ คลิปเก่ามาก คือตั้งแต่ผมต้องลบคลิปออกไปใช่ไหม ผมก็เลยไม่ได้กลับมาลงคลิปนาน แล้วผมก็ได้ลงคลิปเล่นเกม GTA กับ Roblox ไปใช่ไหม อย่างนั้นแหละครับ แล้วผมก็ไม่เคยจะกลับมาดูคลิป GTA 3 vs อะไร เฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับ ไม่เคยจะกลับมาดูเลย แล้วมาดูอีกอันหนึ่งครับ ขับสเก็ตบอร์ดเข้าป่านี่เก่ามากครับ ขับ ขออะบอขับ คือจริงผมหาใน YouTube ก็ได้นะครับ คลิปสเก็ตบอร์ด ขับสเก็ตบอร์ดเข้าป่านี่ก็ไปดูกันเองนะครับ คลิปนี้เลยครับนี่ คลิปนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะวงให้ดู นี่ครับ นี่เลย คลิปนี้เลย คือคลิปนี้ 1 เดือนแล้วนะครับ แล้วผมจะวงให้ดูนะ คลิปไหนเก่าบ้าง คลิปนี้ก็เก่านะครับ คลิปนี้ก็เก่าแล้ว อันนี้ก็เก่า 4 สัปดาห์แล้วนะครับ อันนี้คือ 4 สัปดาห์แล้วนะครับ 4 สัปดาห์เนี้ย อันนี้ก็เก่าเลยนะครับ 3 สัปดาห์เลยนะครับ คลิปนี้ คลิปที่ผมวงให้ดูเนี่ยคือเก่ามากเลยครับ ขนาดคลิปที่เล่น GTA San ป่วนเมืองนี่เก่ามาแล้วนะครับ 4 สัปดาห์นะครับ 4 สัปดาห์โห เครื่องก็จะดับจังเลยนะครับ 4 สัปดาห์เลยอะครับ นี่ครับ คลิปนี้ คลิปนี้เลยนี่ คลิปใหม่ คลิปเก่าเนี่ย คลิปนี้เลยครับนี่ คลิปนี้ด้วย คลิปนี้ก็ด้วย คลิปนี้ก็ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้ก็ด้วยดิ นี่ครับ รีวิว modpack GTA V ของตัวเอง รีวิว modpack GTA V ของตัวเองโคตรเหมือน รีเกียน GTA San modpack GTA V ใน GTA San ภาควัยรุ่น FiveM นะครับ แล้วก็ GTA San modpack GTA V ร่วมฉากฮา10ฉากฮาฮานะครับ คือเก่ามาแล้วนะครับ คือเก่ามาก แล้วอันนี้นะครับ ก็เก่ามาแล้ว2 สัปดาห์ อันนี้ก็เก่านะครับ เอาวีอันนี้คือ มันยังไม่เก่าหรอกครับ ยังไม่ขึ้นเป็นเดือน แต่คลิปเนี้ยเนี่ยครับ คลิปพวกนี้เลยด้านล่างอยู่ด้านล่างเลยเนี่ย คือเก่ามากครับ ไม่ได้จะกลับเข้าไปดูบ่อยเลย คลิปนี้เล่น ROV นี่ไม่เกี่ยวนะ คือแบบว่ามันก็ไม่ได้เก่าหรอกครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เก่านะ เนี่ย คลิปเล่น GTA 5 ในมือถือที่ไม่ใช่ของแท้อะก็ไม่ใช่นะครับ ก็ไม่ได้อันนี้หรอกบ้างครับ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้ คือด้านบนอ่ะ คือคลิปใหม่หมดเลยครับ เนี่ย พวกนี้ก็คลิปใหม่นะครับ อันนี้1 วันที่ผ่านมาลงไปเมื่อวานนะครับ ใช่เปล่า ไม่ใช่หรอกมั้งครับ แล้วไปดูโพสต์ ผมก็ไม่มีโพสต์ที่จะให้ดูกันนะครับ แต่ผมก็มี YouTube Short ที่เก่ามาแล้ว ยังไม่เก่าอะไรมากหรอกครับ อันนี้พวกนี้คือคลิปเก่าหมดเลยนะ ที่ผมเคยทำมาให้กันดูครับ ที่ผมเคยทำมาให้ดูอ่ะ คือคลิปพวกนี้เก่ามากเลยครับ อันนี้เพิ่งลงไปนะครับ อันนี้เพิ่งลงไปเลย คือคลิปนี้อ่ะ คลิปแรกเลยเนี่ย คลิปปั่น map ปั่นจักรยานใน Roblox ครับ คือเพิ่งลงไปแต่ถามทุกคนที่เคยดูคลิปอันเนี้ย อันนี้ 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 อันนี้นะครับ คือคลิปเนี้ย ทุกคนก็เคยจะดูบ่อยใช่ไหมครับ แต่คือผมไม่ได้กลับมาดูหลายวันแล้วไงว่าคลิปตัวเองเป็นยังไงบ้าง แต่ก็คือแบบว่าผมปล่อยคลิปไว้นานมาก จนไม่ได้กลับมาลงคลิปเล่นเกมให้ดูกันเลยครับ ก็เลยแบบว่าหายไปหลายวันกลับมาลงคลิปเล่น Roblox อีกทีครับ ก็คือแบบว่าผมไม่ได้กลับมาลงคลิปนาน น่าจะเป็นประมาณหลายวันแล้วล่ะครับ คือไม่ได้กลับมาลงคลิป วันหนึ่งก็จะมาคลิปนะครับ ผมก็จะโทรศัพท์นี่ก็จะดับจัง คือแบบว่าไม่รู้นะครับว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้นไป อันนี้คือ4 วันที่ผ่านมานะครับ 4 วันที่ผ่านมา 2 วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็1 วันที่ผ่านมานะ 1 วันที่ผ่านมา18 นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็คือแบบว่าคลิปนี้เก่ามากเลยครับ คือคลิปพวกนี้เก่ามากเลยครับ แต่ คือคลิปอยู่ด้านล่างเนี่ย ผมลงมาหลายวันแล้ว ผมลงมา ประมาณ ตั้งแต่คลิปเล่น GTA เล่นไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เล่นดิ ตั้งแต่คลิป GTA 3 VS เครื่องก็จะดับจัง ตั้งแต่ GTA 3 VS GTA Vice City GTA San GTA IV GTA V กับเฮลิคอปเตอร์เนี่ย คือไม่ได้กลับ คือเพิ่งลงไปเลยนะ ไอคลิป เฮลิคอปเตอร์ GTA ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย ผมไม่เคยจะกลับไปดูกันได้เลย คือ ก็เลยผมปล่อยคลิปมาหลายวันแล้ว ก็เลยไม่ได้กลับมาดูคลิปอีกเลย ก็คือแบบว่าผมจะหาคลิปใหม่มาลงให้กันดูใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือโพสต์นะครับ โพสต์ 2 วันที่ผ่านมาแล้ว อันนี้คือ 10 วันที่ผ่านมาครับ 8 วันที่ผ่านมาโพสต์นะครับ อันนี้คือ 7 วันที่ผ่านมาแก้ไขแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือโพสต์พวกนี้เพิ่งโพสต์ไปใหม่นะครับ อันนี้ก็คือโพสต์ในแอปชิกินะอันเนี้ย อันนี้คือผมเล่น GTA 5 ในแอปชิกิเอามาโพสต์ให้ดูกันเฉยๆครับ ผมแบบว่าผมไม่คิดเลยว่าคลิปที่ผมเคยทำมาแต่ก่อน คือผมตั้งแต่ผมเพิ่งเริ่มทำคลิปใช่ไหมครับ ก็เลยแบบว่าไม่ได้มีเวลามานั่งลงคลิปทั้งวันนะครับ ผมก็จะมาประมาณ 2 วันเลยครับ คลิปจะมา 2 วันนะครับ ก็จะมาวันละ 3 คลิปนะครับ แต่คือผมหลายวันแล้วไง หายไปหลายวันแล้วกว่าจะกลับมาลงได้ใช่ไหมครับ ก็คือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกครับ ก็แค่แบบว่านอนพักเฉยๆครับ คือผมกว่าจะมานั่งลงคลิปแล้วพูดให้ฟังกันได้นี่ก็เหนื่อยแล้วครับ ก็คือแบบว่าทุกคนนะครับ ฟังผมให้ดีนะครับว่า คลิปอะก็ทำได้ แต่เราก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เหมือนกับเหนื่อยอย่างที่ผมพูดนี่แหละครับ คลิปเนี้ยเก่าสุดเลยครับ คือคลิปเก่าสุดเลย ผมไม่คิดเลยว่าคลิปที่เคยทำมาจะเก่าขนาดนี้เลยครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ